นี่คือเรื่องของกิจผู้รับเหมาก่อสร้างวัย 30 ปลายๆ ชายที่เชื่อในสองสิ่ง ฝีมือของตัวเอง และคำว่าเพื่อน ช่วงเวลาที่งานดีเงินเดิน โครงการเข้ามาไม่ขาด กิจแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย กลางวันคุมไซต์กลางคืนเลี้ยงทีม เลี้ยงลูกค้า เลี้ยงเพื่อน โต๊ะยาวๆ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงแก้วชนกัน เฮ้ยกิจนายแม่งสุดยอด ประโยคแบบนี้ดังทุกคืน จนเขาเชื่อว่าความสำเร็จของเขาทำให้เขามีครอบครัวใหญ่ที่เรียกว่าเพื่อน แต่ความจริงของชีวิตไม่เคยขออนุญาตใครก่อนจะพังลง ฤดูฝนปีนั้นฝนตกหนักกว่าทุกปี ไซต์ใหญ่ล่าช้า งบบาน ลูกค้ารายหลักเลื่อนจ่ายหลายเดือน ธนาคารโทรตามหนี้ ผู้รับเหมาช่วงโวยวายซัพพลายเออร์ขอ COD เท่านั้น ทุกอย่างที่เคยไหลลื่น เริ่มสะดุดทีละจุด เหมือนฟันเฟืองที่หินเม็ดเล็กๆ หล่นเข้าไปติด เดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้ กิจพูดกับซัพพลายเออร์ ได้ครับพี่ แต่รอบนี้ขอเห็นเงินก่อนนะครับ ผมก็ช็อต เสียงปลายสายเย็นลง อย่างสุภาพแต่ไม่ประนีประนอม
กิจเริ่มโทรหาเพื่อนสนิทที่นั่งกินนั่งหัวเราะด้วยกันมาตลอด เฮ้ย ช่วยหมุนให้หน่อย เดี๋ยวโครงการปิดแล้วคืน แต่เสียงที่เคยดัง ไอ้กิจเพื่อนกูโคตรเจ๋ง กลับกลายเป็นเสียงรอสายยาวๆ ตามด้วยข้อความสั้นๆว่า ขอโทษนะเพื่อน ช่วงนี้ติดๆ ไว้ค่อยคุย เขาลองโทรหาอีกคนที่เคยตะโกนกลางวงว่า มึงคือตัวจริง เพื่อนตายกู คราวนี้อีกฝ่ายรับสาย แต่รีบพูด โทษทีนะกิจกูประชุมอยู่ เดี๋ยวโทรกลับ แล้วเสียงวางสายก็ดัง ตีดและไม่เคยโทรกลับมาอีกเลย บางคนถึงขั้นกดรับแล้วหัวเราะเบาๆ ก่อนบอกว่า โห เรื่องเงินนี่อย่ามาคุยกับกูเลยเพื่อน กูไม่ยุ่งดีกว่า กลุ่มไลน์ที่เคยเด้งไม่หยุดเต็มไปด้วยสติกเกอร์หัวเราะ เสียงแซว เสียงนัดกินเหล้า ตอนนี้เงียบเหมือนบ้านร้าง ข้อความสุดท้ายที่กิจเห็น คือรูปแก้วเหล้าที่พวกเขาชนกันเมื่อเดือนก่อน ไม่มีใครถามว่าเขาเป็นยังไง ไม่มีใครสนใจว่าเขากำลังล้ม คืนหนึ่งกิจกลับบ้านช้าเหมือนเคย แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะงานเลี้ยง เขากลับพร้อมตาแดงๆ และซองเอกสารทวงหนี้ เมย์ภรรยาของเขาชงข้าวต้มให้ วางมือเบาๆบนไหล่ ไม่เป็นไรนะ เราค่อยๆตั้งหลัก กิจยิ้มฝืน เพื่อนบอกว่าจะช่วย แต่ยังไม่มีใครช่วยได้เลย เมย์มองหน้าเขาตรงๆ ไม่ต้องรอใครหรอกพี่ เรามีกัน แค่นี้ก็พอแล้ว
วันถัดมาเขาขายรถคันนี้ภูมิใจที่สุด เอาเงินไปปิดบัญชีด่วนๆ แลกกับคำว่ายังหายใจต่อได้ เขาย้ายจากออฟฟิศใหญ่ไปนั่งโต๊ะพับในบ้านเช่าเล็กๆเปิดแฟ้มเก่าๆ โทรหาลูกค้ารายเล็กทุกคน รับงานซ่อมท่อ หรือฝ้าทำครัวอะไรก็ได้ที่พอมีค่าแรงให้ลูกน้อง2-3คนที่ยังไว้ใจเขา กิจเริ่มหิ้วกล่องเครื่องมือเอง ปีนหลังคาเอง ล้างบ่อเอง เหนื่อยจนมือด้านเล็บดำ แต่มื้อเย็นยังมีกลิ่นต้มจืดผักกาดของเมย์และเสียงหัวเราะเล็กๆของลูกชายที่วิ่งมาคล้องคอ พ่อเก่งที่สุดคำเดียวสั้นๆทำให้ผู้ชายคนหนึ่งยืนต่อได้ทั้งวัน ความหวังเริ่มงอกจากงานเล็กๆหลังหนึ่งเมื่อคุณลุงเจ้าของบ้านโทรบอกเพื่อนบ้านว่าช่างคนนี้ทำดีและซื่อโทรศัพท์ของกิจเริ่มดังขึ้นครั้งละสายสองสายจากซ่อมเล็กๆ กลายเป็น renovate จาก renovate กลายเป็นต่อเติมจากต่อเติมกลายเป็นบ้านทั้งหลังเขาแบ่งรายได้ก้อนแรกให้ลูกน้องทันทีก่อนจะแบ่งให้ตัวเองนี่คือวิธีที่เขาบอกตัวเองว่าเราไม่ได้รอดคนเดียวเวลาผ่านไปกิจเริ่มมีชื่อเสียงในหมู่บ้านจัดสรรแถบนั้น Facebook Page เล็กๆของเขามีรีวิวจากลูกค้าจริงเขาซื้อรถกระบะมือสองคันหนึ่งไม่หรูแต่พร้อมลุย และแล้วสัญญาใหญ่ก็กลับมา ผู้พัฒนาโครงการเล็กๆ อยากให้กิจรับเหมาบ้าน 20 หลัง เพราะลูกบ้านรีวิวปากต่อปาก เขานั่งนิ่ง ๆ อ่านสัญญาช้า ๆ ในห้องที่เงียบ มีเพียงเสียงเมย์จัดดอกไม้ในแจกันเก่าๆ พี่เซ็นเถอะเราพร้อมแล้ว เมย์ยิ้มบางๆ กิจพยักหน้า เขาไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อน เขาแค่รู้ว่าครั้งนี้ต้องเดินแบบใจเย็นและซื่อที่สุด ข่าวความสำเร็จเล็กๆของเขาเดินเร็วกว่าลม เพื่อนเก่าที่เงียบหายเริ่มโผล่มาในแชท เฮ้ย ช่วงนี้เป็นไงวะ เราว่างเลยอยากนัดเจอ บางคนโทรมาเสียงดังเฮฮา เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น มึงแม่งเก่งว่ะ กลับมาแล้วดิ กิจยิ้ม เขาตอบทุกคนด้วยมารยาท ขอบใจนะ ไว้คุยกัน แต่ในใจของเขาเงียบ เขาจำได้แม่นว่าคืนไหนที่เขานั่งร้องไห้ในรถ โทรหาใครแล้วไม่มีใครรับ เขาจำได้ว่าคืนไหนเมย์ลูบหลังเขาเบาๆ แล้วบอกหลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ งานเลี้ยงเล็กๆ ฉลองปิดงวดงานหลังแรก จัดขึ้นในโกดังที่เขาเช่าไว้ เพื่อนเก่าทยอยกันเข้ามา เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง กิจนายแม่งสุดยอดจริงๆ บอกแล้วไง เดี๋ยวก็ดีเอง ช่วงนั้นไม่รับสายนะ มือถือเสียพอดี โทษทีเพื่อน กิจยกแก้ว เขายิ้ม ไม่ถาม ไม่ซัก ไม่ด่า เขารู้ว่าไม่มีประโยคไหน ซ่อมรอยร้าวของความทรงจำได้ เขาแค่เดินไปนั่งข้างเมย์และลูก หยิบปีกไก่ให้ลูก หยิบน้ำเปล่าให้เมย์ก่อนจะลุกขึ้นพูดกับทุกคนสั้นๆ ขอบคุณทุกคนนะที่มา วันนี้ไม่ใช่งานใหญ่ แต่เป็นวันสำคัญของผม ผมไม่ได้จะพูดเรื่องหนี้ เรื่องใครรับสายไม่รับสาย ผมแค่อยากบอกว่า ผมรู้แล้วว่า เวลาล้มมันสอนอะไรบ้าง 1. มันสอนให้เราก้มหน้าทำงาน 2. มันสอนให้เราเลือกคนรอบตัวให้ถูก และ 3. มันสอนว่าบ้านที่มีเมียดี ลูกดี อบอุ่นกว่าวงเหล้าอะไรทั้งนั้น
เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงปรบมือบางๆดังขึ้น เพื่อนบางคนหัวเราะกลบเกลื่อน บางคนตบบ่าเขา เออเออ กูเข้าใจ แต่กิจเห็นแววตาแบบเดิม แววตาของคนที่พร้อมหัวเราะกับชัยชนะ แต่ไม่พร้อมยืนข้างความพ่ายแพ้ หลังงานเลี้ยงเพื่อนสองสามคนชวนไปต่อ ไปผับเดิมไหมวะ กิจมองนาฬิกา ไม่ว่ะ พรุ่งนี้เช้ากูต้องไปไซต์ ลูกนอนแล้ว เมียก็เหนื่อยแล้ว กูอยากกลับบ้าน โหย เปลี่ยนไปนะมึง ไม่ได้เปลี่ยนหรอก แค่โตขึ้น บนทางกลับบ้านเมย์วางมือบนพวงมาลัย พี่โอเคไหม กิจหัวเราะเบาๆ โอเคสิ วันนี้เราได้ฉลองกับคนนี้อยู่กับเราจริง ๆ แล้ว ใครล่ะ เมย์แกล้งถาม ก็เธอกับลูกไง กิจหันไปยิ้ม และตัวเราเองที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องของกิจอาจไม่มีพลุไม่มีดอกไม้ แต่มีบทเรียนหนึ่งที่ชัดเจน เพื่อนแท้ไม่เคยทิ้ง ส่วนเพื่อนปลอมจะกลับมาตอนเรามีเหมือนเดิม เขาไม่โกรธใคร เพราะเขาเลือกแล้วว่าจะหวงแหวนเวลาของตัวเองให้กับคนที่ไม่เคยปล่อยมือ แล้วคุณล่ะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกคบเพื่อนแบบนี้อีกหรือไม่ ขอคนละหนึ่งคำตอบขอบคุณครับ